สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 18 มีนาคม พศ 2023 นะคะ พาเด็กๆไปสนุกสนานขบวนพาเหรดเนาะ ที่นี่เขาเรียกว่ากานาฟาลนะคะ ที่ซาเวนเต็ม สนุกสนานเฮฮา เก็บ ลูกอมนะคะ ของเล่นเนาะ ตามประสาเด็กๆคนเยอะมาก อากาศดีเนาะ พอหมดขบวนอากาศก็บดลงลมเย็นทันทีนะคะ วันนี้ถือว่า โชคดีที่ได้ออกไปนะคะ เพราะก่อนบ่ายโมง ฝนโปรยๆนิดๆนะคะ พอบ่าย2โมงครึ่งเราก็ออกบ้าน2โมงครึ่งเริ่ม นะคะ นี่เลยนะคะ เอาภาพความสวยงามมาฝากเนาะ แต่ว่าปัญหาเพลงใส่ไม่ได้นะคะ พี่น้องค่ะ ก็ฟังเสียงยายจ๋าพากไปละกันนะคะ ธรรมชาติ เพราะว่าผิดลิขสิทธิ์พี่อยู่นะคะ ก็อยากเอาบรรยากาศ ความสุขของเด็กๆเนาะ สองน้าหลานนะ ฝรั่งน้อยน้องไอซ์กับน้องญาดามาฝากนะคะ วันนี้ ป๊าป๊ายืนคุม หลานอยู่ มีสาวเข้ามาหาด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกนะว่าคนไหน <laughs> สนุกสนานไปเจอญาติพี่น้องนะ ร้องเรียกใส่กันนะคะ นามสกุลสามี ไอเราก็ได้ยินเสียงสนั่นเลยพี่น้องขา เสียงสนั่นเลยเรียกนามสกุลนะ เขาไม่เรียกชื่อ ไอเราก็หันควัก เฮ้ย มัดชอล ว่างั้น <laughs> เนาะ ชีวิตในช่วงเทศกาล เขาเรียกว่าเทศกาลของที่นี่เนาะ ก็จะมีแบบเนี้ยทุกอำเภอนะคะ ครั้งที่แล้วยายจ๋าเข้าไปในเมืองเลเวนเนาะ แต่นี่คือที่ซาเวนเต็ม ก็คือใกล้ๆกับสนามบินบรัสเซลนะคะ เป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นสนุกสนาน อากาศดีนะ 15 องศา ตอนมีแดด ก็โอเคอะนะ พอแดดบดไป ก็หนาวทันที แต่บอกเลยนะบรรยากาศเนี่ยคล้ายๆเขาเปิดฟ้าให้เลยนะ เพราะว่าเมื่อกลางวันไม่ฝนโปรยๆคิดว่าจะไม่ได้ไปซะละนะ บ่ายโมงครึ่งจะเข้าบ่ายสอง แดดออกแจ้งสวัยเลยนะคะ พอขบวนหมด ประมาณสัก ก่อน4โมงก็เริ่มครึ้มเริ่มหนาวมาเลยพี่น้องค่ะ ก็กลับบ้านพอดีนะคะ นี่ล่ะค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ นี่ญาติของสามีเรียกตะโกนใส่ยืนคุยกันตรงนี้นะคะ <laughs> ญาติฝ่ายแม่เนาะ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งผ่านไปแล้วไม่ทันได้ถ่ายนะคะ บรรยากาศสนุกสนาน บอกเลยรอบแรกที่ไลฟ์สดในเพจ ตอนนั้นน่ะเพิ่งเข้ามาถึงแล้วไปอยู่จุดทางออก อันนี้เป็นรอบที่สองมาอยู่อีกมุมหนึ่งมีที่กว้างมาก เนาะจุดแรกเด็กๆเก็บไม่ได้เลยเพราะมันแน่นมาก <laughs> แต่มาตรงนี้ทีแรกว่าจะกลับเลยนะคะแต่ทีเนี้ยเด็กสามีบอกว่าอ้าวพาเด็กๆมาเล่นตรงนี้ต่อมาลัดอีกทางหนึ่ง มีที่กว้าง นางสนุกกันมากๆตอนแรกๆกันจ่อยสู้เด็กแขกไม่ได้นะคะตอนเริ่มต้นขบวนเนาะคนมันจะไปกองอยู่ทางออกขบวนแรกๆเลยเราไปยืนจุด ผิดนะคะตอนไลฟ์สดเพจ ทีนี้พอออกมาอีกมุมหนึ่งก็เลยถ่ายอีกรอบเพื่อที่จะเอามาลงใน YouTube ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะคะ จะบอกว่า ขบวนรถแห่เหมือนบ้านเราก็ใช้ได้อยู่นะเพลงเบลเยียมนะคะสัญชาติเบลเยียมของเขาก็สนุกสุดมันเนาะทั้งเพลงอังกฤษทั้งเพลงเบลเยียม นานาชาตินะคะพี่น้องขา นึกถึงอีกทีเด็กๆวัยรุ่นเขาก็จะเต้นเด็กเล็กเขาก็จะเก็บลูกอมสนุกสนานตรงนี้ได้เก็บกันเต็มที่เพราะไม่มีเด็กโตแย่งนะ <laughs> มาสนุกกันบ้านท้าย แรกๆตอนที่ ไลฟ์สดเพจนะคะเข้าไปใหม่ๆเด็กๆบอกว่าไม่เห็นหนุกเลยคนมันเยอะเกินเก็บก็ไม่ได้กลับบ้านเถอะ ป๊าป๊าก็เลยบอกว่าลองเดินไปลัดอีกทางนึงสิ จะได้มีที่เล่นไหมถ้าไม่หนุกเราค่อยกลับทีนี้ฝรั่งน้อยโอ้โหได้ที่ทางนะคะได้ที่เต้นที่เล่นแล้วก็ได้เก็บ ลูกอมเต็มที่ได้วาเฟอร์นะ <laughs> เนาะ ชีวิตเสาร์อาทิตย์ก็อย่างนี้แหละมีลูกเด็กนะคะลูกเล็กเราก็จะประมาณนี้เนาะถ้ามีขบวน กานาไฟอย่างเงี้ยกานาฟันเนาะบ้านเราก็เรียกขบวนพาเหรดใช่ไหม เขาก็จะได้ไปพูดคุยวันจันทร์ไปโรงเรียนนะคะ แต่ละอำเภอแต่ละอำเภอเราก็ไปแค่ใกล้ๆนะมันก็เหมือนกันหมดนะคะเหมือน2 อาทิตย์ที่แล้วในเมืองเนาะเห็นวันนี้อากาศดีถึงพาไปแล้วก็ใกล้บ้านด้วยนี่นักร้อง3คนนี้จำกันได้ไหม <laughs> ของ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะเนี่ยทีมนี้เลยนะสุดหล่อหมอจะบอกว่าอะไรนะ หมอลำซิ่งเบลเยียมเหรอ <laughs> คิดเอานะคะพี่น้องค่ะ ถ้า เอวไม่เดี้ยงนี่นะเฮฮานะคะสมัยก่อนไปยืนกับเพื่อนๆคนไทยนี่มีดื่มกันด้วยนี่สนุกสนานนะคะในซอยซาเว่นเต็มนี้ก็ผ่านร้านไทยของยายนาไปเนาะแต่ว่าไม่ได้แวะนะคะมองเข้าไปเหมือนกันแต่ไม่เห็นยายนาสงสัยจะอยู่หลังบ้าน หลังร้าน เนาะชมบรรยากาศไป มองเห็นลูกเต้าสนุกสนาน ก็มีความสุขแล้วนะคะยามเล็กๆก็ต้องพาเขาเที่ยว พาเขาออกมาเล่นพอเขาอายุมากเขาแล้วมีแฟนแล้วเขาก็ไม่ห่วงเราแล้วมันเป็นเวลาแห่งความสุขนะฮะ นี่ <laughs> สดใสสดใส ฝรั่งน้อยกับน้องญาดาสองน้าหลานตัวแสบเห็นไหมเห็นสาวผมสีทองข้างหลังไหมรอบแรกนะมายืนแซะคุยกันจ้อยเลยนะถามนั่นถามนี่ยายจ๋าอยู่ห่างห่วงถ่ายวิดีโอนะเขาก็เฉย ไม่ยอมขยับห่างกันเลยนะคะทีนี้เนี่ยตอนนี้ยายจ๋าถ่ายวิดีโออยู่ยายจ๋าก็ปล่อยเหลือบมองรอบนึงแล้วสามีมองหน้าม่านแล้วนะ <laughs> คุยกันกุ๊บเลยนะคะทีนี้ยายจ๋าเริ่มมาถ่ายหันหน้าเข้ามา พูดด้วยเขาก็ถอยห่างออกไป คงคิดว่าสามียายจ๋า มาคนเดียวมากับลูกๆนะคะ <laughs> เวลามองสามีลอดแว่นนะสามีรู้เอาจริงนะ เช็คเรตติ้งเหมือนกันนะเห็นไหมผมนี่นะยืนอยู่ข้างหลังนะคะเสื้อสีครีม ตอนนี้รู้แล้วว่ายายจ๋าอยู่ตรงนี้ยายจ๋าเข้ามาถ่ายวิดีโอลูกและสามีนางก็ถอยออกนะคะ นางก็ถอยออกแรกๆตอนยายจ๋ายืนถ่ายอยู่ข้างหน้าก็ไม่ได้หันมาหาผัวกับลูกเนาะโอ้โหนะคะพี่น้องขาทักทายคุยกันเฮฮา นางมากับลูกสองคนเหมือนกันไม่มีสามีนะ <laughs> อย่าเผลอเด้อ นะอย่าเผลอเด้อก็เลยแกล้งมองสามีสามีรู้ว่าเมียนั่นอายะเขามาคุยกับฉันเองอ่ะแล้วเหมือนเขาจะไม่ออกห่างด้วยสิเขาก็แค่ถามคนเบลเยียมเหมือนกันกันมานะ <laughs> กล่าวขวัญผัวนะจริงๆยายจ๋าพูดในเวทีนะพูดกับสามีแล้วก็ถามนะคุยอะไรกันเหรอ แหม แม่กันใหญ่เลยนะอะไรประมาณเพราะว่าเพลงเสียงดังก็เหมือนก็ต้องกระชิบกระชาบกันใช่ไหมยายจ๋าก็แกล้งหยอกแย่นางก็ยิ้มนางก็ปลื้มว่าเมียหึงนะอุ้ยเธออิจฉาอะไรเธอสวยกว่าเขาตั้งเยอะ ว่างั้นแหมสวยกว่าฉันตั้งเยอะแมะเลยนะนะคะนี่เห็นไหมไม่กล้าเข้าพอยายจ๋าเริ่มหันถ่ายเห็นไหมเลี่ยงเริ่มเลี่ยงแล้วก็เริ่มห่างออกไปเฉยเลยนะ <laughs> เข้าท่านะ เข้าท่าบอกลูกชาย น้องไอ้ น้องไอ้ป๊าป๊าคุยสาวเหรอใช่มาม่าโอ้โห <laughs> กระซิบกระซาบกันเลยนะเขาไม่เรียกว่ากระซิบกระซาบอะนะก็ประมาณว่ามันเสียงดังเวลาคุยก็ต้องเหมือนตะแคงใส่หูตะโกนใส่กันทีเนี้ย นะลูกชายก็โอ้โหใส่ไฟหน้าดูเหมือนกัน <laughs> กับคุณสามีนะเขามีการแย่นะมาม่าเขาก็โอเคนะสวยดีนะแต่สู้เธอไม่ได้พะนะ ฉันสำหรับฉันน่ะเธอสวยกว่าแต่ป้าป้าฉันไม่รู้นะว่าซานลูกสายค่อยเด้อสร้างแย่ให้แม่กับพ่อทะเลาะกันเด้อพี่น้องเอ๋ยบ่แมนใส่ย่อยเด้อ นะคะ ยายจ๋าเดินเข้าไปคุยด้วยทักนางก็ไม่อยากจะคุยด้วยนางก็เดินเปินออกไปนะคะก็เลี่ยงออกห่างไปเลยแต่ทีแรกตอนที่เราไม่สนใจใส่ใจเนี่ยโอ้โหกระซิบกระซาบนะถ้ามองภาพเผินๆน่ะมันก็กระซิบกระซาบนั่นแหละเพราะว่ามันต้องตะแคงคุยกันเพราะว่าเพลงเขาดังมากๆ <laughs> พอนั่งรถเป็น พอจบขบวนเนาะก็เดินกลับนะคะ เดินกลับก็เลยถามที่รัก are you happy เขาบอกเธอคิดอะไรอ่ะก็แค่เขาคุยกันมาแย่ๆนะหยอกเล่นเนาะอ๋อโชคดีมากเลยนะวันนี้มีสาวสวยมาคุยด้วย สามีบอกว่าสวยตรงไหนตัวบักใหญ่วะนะแล้วเวลาฉันมองเธอทำไมเธอต้องแก้มแดงด้วยอ่ะ <laughs> มีการเขินด้วยนะเปลี่ยนรสนิยมเหรอ ชอบเบลเยียมด้วยกันเหรอเธออยากมีลูกเพิ่มอีก2 คนเลยเห็นไหมนะ <laughs> ลูกเขาก็จะโตตัวโตกว่าน้องไอซ์นะคะ ก็หยอกเขาเฉยๆนะคะเขาก็ค้ำมีการแบบ เธอนี่คิดมากจริงๆ <laughs> ฉันไม่ได้คิดอะไรไปไกลนะก็หยอกแย่กันนะคะรสชาติของชีวิตการพูดคุยหยอกแย่สามียายจ๋าก็เป็นคนหนึ่งเนาะเขาก็เหมือนประมาณว่าเช็คเรตติ้งเหมือนกันนะพี่น้องอย่าได้นะ เพราะฉะนั้นชีวิตนะคะอย่าเผลอนะผัวเราอยู่กับเรานะเผลอแป๊บเดียวไปเป็นผัวเขาแล้วลำบากนะคะพี่น้องขาเนาะแต่ก็อย่าไปผูกมัด เอาความคิดเอาความรู้สึกตัวเองไปไว้กับคนคนหนึ่งมากจนเกินไปนะคะแต่ก็ระวังไว้สิ่งที่เป็นของเราก็รักษาไว้ให้ดีแต่ถ้า ดูแล้ว ไม่มีค่า ก็ปล่อยไปนะคะชีวิตเรามีค่าสำคัญมากกว่านั้นเนาะวันนี้ก็ได้เห็นภาพที่สวยงามแล้วก็เห็นสิ่งที่แตกต่างแล้วก็ควรระวังในชีวิตประจำวันนะคะพี่น้องความรัก ชีวิตไม่แน่นอนมันเปลี่ยนได้เสมอนะคะเนาะแค่ภาพผิวเผินมองแวบๆผัวค่อยนี่ก็หล่ออยู่เด้ผู้สาวเดินใส่อยู่แหม <laughs> ไม่น่าจะผู้สาวนะคะก็จะได้ประมาณเดียวกันนะอาจจะ30กว่าๆอะไรประมาณนั้นนะ เนาะ นี่บรรยากาศสองน้าหลานดีใจได้ตุ๊กตานะคะ อือฮึ นั่นแน่ลูกของเขานะชุดสีชมพูเป็นชุดดำ อือฮึ เนาะเอาจริงนะฝรั่งนี่น่ากลัวกว่าคนไทยว่าคนไทยโดดคุบกันฝรั่งนี่มองปึ้งปังเลยนะพี่น้องคะดูอันนี้อันนี้ดูใครจะได้ดูอันนี้อันนี้นะคะเย่เย่ป้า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  เย็บ <laughs> ช่วยหลานนะต้องโดดจับ <laughs> ป้าป้าสูงอย่าได้ยีใจใหญ่เลยนะคะ <laughs> นี่คือความสุขของยายเนาะความสุขของ เขาเรียกว่าลูกในวัยเด็กนะสีสัน เป็นสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ การเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกว่าจะโต มันถึงแม้มันจะเหนื่อยนะคะ แต่มันก็มีความสุขอยู่ข้างในเนาะ รอยยิ้มหัวเราะ นะคะ สนุกสนานตามประสาชีวิตครอบครัวนะคะสำหรับยายจ๋า บรรยากาศแบบนี้ก็จะได้เห็นบ่อยๆ ถ้าช่วงหน้าร้อนกับลูกหลานนะคะเนาะก็ดูกันไปว่า ยายจ๋าจะดูแลสุขภาพไปถึงไหน เมื่อกี้ตอนยายจ๋าหลอน ก้มลงที่จะช่วยหลานนะคุกเข่าลงนั่นแหละย่อลงนั่นแหละวาบครั้งเดียวไม่เอาอีกเลย สามีบอกอย่าแตะ <laughs> อย่าแตะนะคะความรู้สึกไอเขาเรียกอะไร ช่วงก้นกบยายจ๋าจะปวดมากๆ ย่อลงขาเวลาย่อขานะคะ ต้องระวังมากๆเลยเนาะ ดูแลสุขภาพกายใจตัวเอง เติมความสุขง่ายๆ รอบข้าง อย่าคิดมากคิดไปก็ทำให้เราทุกข์ใจนะคะ ปล่อยวางพี่น้องขา ออกมาข้างนอกอย่างนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนกับเปิดหูเปิดตา ได้เห็นนู่นนี่นั่นนะคะเห็นสีสัน ของชีวิต เติมพลังนะคะ เห็นความสวยความงาม เกิดเป็นหญิงอย่าหยุดสวย เพราะว่า เรายังมีสามีอยู่ถึงแม้ไม่มีสามีก็ตามนะคะ เพราะหนึ่งคือ แต่งสวยเพื่อความมั่นใจของตัวเอง ความสุขของตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีในตัวเอง ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ตัวเองโทรมแล้วแย่ พอ มีความรู้สึกว่าสามีมองคนอื่น แล้วเราก็รู้สึกแย่หนักเข้าไปกว่าเดิมนะสำหรับยายจ๋าไม่ใช่นะคะเรามั่นใจในแบบของเราเนาะ ชีวิตรักกันก็ดูแลกันไป ถ้าหมดรักกันก็ขอให้เดินออกห่างกันได้ด้วยดี เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตไม่ใช่แค่เราและเขานะคะเนาะ สวยงามจริงๆวันนี้ เด็กสองคนนี้เขาน่ารักเนี่ยน่าจะประมาณ14-15นะคะ อยากให้ได้ยินเสียงเพลงบอกเลยว่ามันมากวันนี้ สุดมันจริงๆ นี่พระพิฆเนศก็มานะคะ ขบวนพระพิฆเนศ เนาะเป็นของเมืองของอินเดียไหมอ่ะรถขบวนนี้เป็นอินเดียแต่ในรถมีคนโยนขนมอยู่คนเดียว <laughs> นี่ยาดาอยากจับมือแต่ไม่กล้านะคะตุ๊กตา นี่ <laughs> ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เนาะแล้วเพราะมีเขตทาง เขตฝรั่งเศสด้วยนะคะเขตซาเวนเต็มเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศสเนาะ รอบแรกยืนใกล้เด็กแขกนะยาดาเก่งมากเลยเพราะว่าเด็กแขกเขาโตกว่าเขาแย่งตุ๊กตาในมือแย่งขนมในมือนะคะเราก็ยืนดูอยู่แต่เราช่วยไม่ได้เพราะเอวเราเนาะเราก็บอกว่าไม่เอาแล้วลูก แล้วแม่ของเด็กคนนั้นก็บอกว่าอย่าไปแย่งเขาสิแต่เด็กเขาก็ไม่ฟังคือความสนุกของเขานะคะแม่ก็จกขนมมาให้ยาดา <laughs> จกขนมมาให้ยาดาเราก็ขอบคุณเขานะคะตามภาษาเด็กๆเนาะ มาสนุกซ้ำท้าย เฮฮาเอาบรรยากาศเด็กๆมาฝากพี่น้องขา ความสุขในต่างแดนความสุขกับลูกหลาน ชีวิตยายจ๋าครอบครัวยายจ๋านะคะก็อยู่ตรงนี้เนาะ ก็ดูแลไปจนโตเขาโต เมื่อไหร่เขาโตเขาก็จะเลือกชีวิตเป็นของเขาเหมือนลูกสาวนะคะเราเป็นแม่ก็เป็นห่วงอย่างห่างๆ ช่วยเหลือก็ดูแลเลี้ยงหลาน เนาะจริงๆแล้วถ้ายายจ๋าทำงานก็ไม่ได้ห่วงนะ เป็นวันเสาร์แบบนี้ถ้ายายจ๋าไปทำงาน ก็จะได้ไปกับ สามียายจ๋านะก็จะพาหลานพาลูกไปเลาะไปเที่ยวแบบนี้ไปสวนสนุกนะคะ เพื่อว่าเด็กๆอยู่แต่ในบ้านก็ห่วงแต่เล่นเกมเนาะสำหรับลูกชายยายจ๋านะคะ แต่ถ้าหยุดตรงกัน ก็จะได้มาแบบนี้สมัยเด็กๆนี่หาเพื่อน สมัยเอาลูกสาวมานะคะ ก็จะหาเพื่อนให้ลูกสาวก็ไปรับน้องพลอยไปรับคนนั้นคนนี้ เพื่อที่ให้เด็กเขามีเพื่อนเขาก็จะสนุกเนาะ เด็กถ้ามีคนเดียว แล้วไปกับพ่อกับแม่เขาก็จะไม่ค่อยสนุกเท่ากับมีคู่นะคะอย่างน้องไอซ์กับยาดาเนี่ยเขาก็เวลาไปข้างนอกเขาก็สนุกกันดีเขาก็ห่วงน้องดีนะคะ ไม่เหมือนในบ้านเล่นแป๊บก็ทะเลาะกัน แต่ข้างนอกเขาจะไม่ทะเลาะกันเนาะ สนุกสนาน นี่เชื่อไหมเนี่ยทุกคนนะดื่มหมดนะเนี่ย <laughs> ก่อนที่จะออกขบวนมีแก้วเบียร์กันอันเนี้ยวันนี้รอบโค้งแล้วนะคะกึ่มแล้วนะ <laughs> เนาะเอ้ยนี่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 คนแก่ถ่ายยายจ๋ายายจ๋าถ่ายวิดีโอ <laughs> เมาแล้วนี่เมาแล้วเดินไม่ออกแล้วนะคะรอบรอบอำเภอแล้วอะ <laughs> เอ้ย นะ ขบวนรถแห่ <laughs> ในประเทศฝรั่งนะพี่น้อง สีสันสวยงาม เฮฮาตามประสานะคะ ชีวิตไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนาะมันก็มีทั้งความสุข ความทุกข์ ความลำบากนะคะแล้วก็สิ่งสบายใจนะคะความสุขเหรอ เราเลือกได้เราชมได้นะคะสีสันรอยยิ้มให้กับตัวเองง่ายๆ ในแบบที่เราทำได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบคนอื่นเนาะ อย่างการมาเดินดูขบวน เห็นลูกได้ยิ้มได้หัวเราะ อันนี้ก็คือความสุขของยายจ๋าแล้วนะคะไม่ต้องเลิศเลออะไรมากมายนะคะ เนาะและสิ่งความทุกข์เหรอ ความทุกข์ในใจมีกันทุกคนนะคะพี่น้อง ทุกข์คิดถึงบ้าน เนาะทุกข์ห่วงคนพ่อแม่ยามเจ็บป่วยนะเพราะคนไกลบ้านอย่าลืมว่าเราทุกคน ไม่ใช่มีแค่เราเพียงคนเดียวเรายังมีครอบครัวอยู่ข้างหลัง ทีนี้ความภูมิใจเหรอสิ่งที่เราได้การที่มาอยู่ที่นี่นะคะ ยายจ๋าอย่างเปรียบเทียบครอบครัวยายจ๋าเนี่ยยายจ๋าภูมิใจนะถ้าย้อนไปกี่ครั้งนี่ได้หมาแล้วได้หมาแล้วแต่หมาเหม็นเบียร์ดูดูดูหน้า หน้าเบียร์นะฮะเขาทำแก้วเบียร์หกใส่หมา เหม็นยายดาจะอ้วก <laughs> ดูหน้าสองคนนะหมาเหม็นเบียร์ คนถือโยนมาสงสัยทำแก้วเบียร์หกใส่หมาเต็มเต็มเปียกหมดนะเหม็นมากเนาะ <laughs> เนาะความภูมิใจที่ได้อยู่ที่นี่นะคะ ได้มีงานทำได้มีเงินเก็บเนาะได้ดูแลครอบครัวตัวเอง แล้วก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยด้วยตัวเอง นี่คือความภูมิใจถึงแม้จะเหนื่อยด้วยการทำงาน แต่มันก็เหนื่อยอย่างมีคุณค่าพี่น้องขานะคะนี่จริงนี่คือความจริงนะ ถามหลายๆคอนเทนต์เขาบอกว่าอยู่เมืองนอกลำบากจริงนะคะ ไม่ได้บอกว่าไม่ลำบากเนาะลำบากกับบรรยากาศลำบากกับความหนาวเหน็บลำบากกับสิ่งแวดล้อม เพราะมันไม่ใช่บ้านเรานะคะแต่สิ่งที่ได้แลกเปลี่ยนกับคุ้มค่าอัตราเงินเนาะไม่ว่าสามีให้100เราทำงาน100เป็น200นั่นก็เป็นความภูมิใจเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะกับชีวิตบ๊ายบาย